แจ้งเตือนต้นที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำ
ไปดีพี่น้องมากินข้าวเที่ยงพี่น้อง
มาในแม่หลัง
ป่าสัก โดยเฉพาะเขตเทศบาลตำบลตาลเกวียน
ตำหมากหุ่งพี่น้องกับเบา เรื่องคนโก้
และการเทศบาลเมืองหล่มสักครับได้ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
อีเหียนบ่
กินตำหมากหุ่งเด้อกินตำหมากหุ่งเด้อพี่น้องเด้อบอกอัดคลิป
พร้อมกับอพยพผู้ ป่วยติดเตียงเด็กผู้สูงอายุและก็กลุ่มเปราะ
อีเหียน
ตำหมากหุ่งมกหน่อไม้
บางครับไปยังพื้นที่ปลอดภัย
ก็สิกินปืนดึงออกเว้ยน่ะ
ทั้งนี้เมื่อเวลา
กำลังอยากตีโก้
แรงๆ
เป็นอะไร
เลย
ของเมื่อวานนี่ครับ 31 สิงหา
รสชาติเป็นอะไร
ว่ายิงเด้ง
2568 มานี่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสัก
ฮะ เรียบร้อยบ่ คำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆ
ได้เอ่อล้นเข้าท่วมเขตเมืองครับสั้นในซึ่งก็เป็นทั้งแหล่งที่อยู่อาศัย
เฮ้เฮ้
และก็ย่านเศรษฐกิจสำคัญ
พัวบักเพื่องผัดบ่มาน้ำเขา
เจ้าหน้าที่เทศบาลและอาสาสมัครกู้ภัย
มาอยู่หน้าคือเก่าอยู่
นะบกไส้ลมสักได้
ฮะ
เนาะเครื่อง
ระดมกำลังซอยเหลือชาวบ้าน
มาอยู่หน้าเนาะ
ขนย้ายสิ่งของหนีน้ำ
มึงกินยังหลัง
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อ
ตลอดทั้งคืนพะนะ ทั้งนี้หลาย
มึงกินแหละ
เออนั่นละวะ
โรงเรียนในเขต
ยกเทนี่นี่ยกเทนี่นี่
อำเภอลมสักครับได้ประกาศหยุดเรียนชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยและก็ลดปัญหา
นี่นี่นี่ยกเทนี่นี่ บ่เห็นหม้อเปลืองเว้ย
มาละเอาเข้า
มีแต่สองคน
การเดินทางของนักเรียนนะครับโดยขอให้ผู้ปกครองครับตรวจสอบข้อมูลของโรงเรียนโดย
แล้วเหรอ
นี่เห็ดคำใหญ่ๆเอานี่นี่นี่
ตรงก่อนที่สิส่งบุตรหลาน
เฮ้ย
แล้วก็เฮ็ดแบบนี้นี่นี่พี่น้อง
ไปเรียน สถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าสักครับยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดเนื่องจากระดับน้ำมีแนวโน้มสิสูงขึ้นต่อเนื่องครับแต่เสี่ยงและเสี่ยงต่อการ
มันได้อีเหียนเลยฮะ กินมาเบิ่งเบิดสุผู้สุคน
ผลกระทบ
ไม่เคย
เด้อ
เป็นวงกว้าง
ไปไหน
ไปนะ
ต่อพื้นที่เศรษฐกิจในการคมนาคมและก็ความเป็นอยู่ของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักเพิ่นว่านะครับจังใดกะน้ำมาในช่วงหน้าฝนครับ
เป็นละลายสิได้อย่างนั้น
ไอ้ตัวลิ้นหนึ่ง
น้ำไปในช่วงหน้าแล้งก็อยู่ส่ำนี้ตัวบ้านเฮา
นั่งเต็ม
ชินแล้วว่าต่อไปไปอีกจักข่าวหนึ่งนะครับนี่กะ
ลังว่าคือออกไปแล้ว
น่าสิได้จักข่าวอยู่ระเบิดใต้เก้าจุดครบรอบก่อตั้งขบวนการเบอร์ซาตู
ไม่กินข้าวค่ะ
เลิศเลิศเลิศ
นะ ว่ากันไปพี่น้องครับดังสนั่นระเบิด3จังหวัดได้
แม่มึงซื้อข้าวไปกินบ่
ภาคใต้เก้าจุดน้ำกัน
บอก
มันคือเฮือนมะ
เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2 ราย
สำบายผมเป็นมา
ในจังหวัด
บ่
ยิงรถเด้อจะกินข้าวก่อน
นราธิวาสคาดก่อเหตุเชิงสัญลักษณ์ครบรอบ
มึงจ่อยแล้วไปกินน้ำไอ้บอลดิ
ก่อตั้งขบวนการเบอร์ซาตูนะครับ
ไอ้บอลบ่
1 กันยายน 2568ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
กินได้บอล ไอ้บอลยังไง
ออกไปแฟนนึงได้หายิงก่อน
เมื่อวานนี้ครับเกิดเหตุระเบิดขึ้นหลายจุดในจังหวัดภาคใต้
คนที่โต๊ะมันเนอะ
ที่จังหวัด
เอาแห้งเลยเนี่ย
นราธิวาสมีเสียงระเบิดดังขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆกัน
โต๊ะบ่ให้แล้ว
รวมทั้งเบิด5จุดบ่ที่เป็น
เน่าไปแล้ว
1 อำเภอสุไหงปาดีจำนวน1ลูก
มันพายุสิมามันว่าอยู่
มื้อนี้
เวลา 19:50 น.
จะวันที่เท่าไหร่วะ
บริเวณถนนหมายเลข
จะวันที่เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ก็
มื้อ30ได้มั้ย
4056 เขตเทศบาล
เนาะ
30
ปา
อะไรที่หนึ่งมื้อ
ที่หนึ่ง
รู
นี้
ที่หนึ่งที่หนึ่งเลขไทย
อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 2 ราย
เลขไทยออกแล้ว ไม่ได้ชื่อเลขมาพอว่า
นะครับรถยนต์เสียหายจำนวน1 คัน
เขาไปซื้อ
2ครับ ที่อำเภอจะนะ
เอา เดี๋ยวว่างว่าตัวสิได้ยิง
จำนวน 2ลูกลูกระเบิด
เลขลาวซื้อได้เลขมา
ตันบ่ตันไปเลย
ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลา 23นาฬิกา55
มาบ่ซื้อ
บ่เคย
นาที
เข้า
ผ่านบ่
ของเมื่อคืนนี้
มาตัวเข้าก็ได้
เพิ่นว่าบักดองนี่กุมเชิงเพิ่นว่า
บริเวณมัสยิด ดุซ่งย่อหมู่ 1ตำบลดุซ่งย่อ
ให้บ่ดองเฮานี่
เด้อเด้อแซ่บ
อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส
ดองอันนี้นี่ ให้เอามาจับเหรอ
เบื้องต้นบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนลูกที่2 เวลาเที่ยงคืน 30นาที
จนถ้ามันเบิดเวลา
เบิดจังหน่อยสิแชทไปซื้อก็ซะ
บริเวณ ตลาดซ่งย่อหมู่1ตำบลดุซ่งย่ออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส
เพิ่นว่าเลขลาวเลขไทยเนาะ
อือ
3อำเภอบาเจาะครับจำนวน
คนก็หลายเพิ่นว่าในบ้านของแรงก็ว่า
1 ลูกเวลา 23นาฬิกา55 นาที
คนหลาย เขาเฮ็ดหยังกันหลายคนจักว่า
บริเวณหน้าธนาคารธกสเพชรเกษม
นาคมันเด้อว่ะ นาคนะนาคโคมันนาคน้ำ
ตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเบื้องต้นบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ4ครับอำเภอเจาะไอร่อง
เฮ้อเฮ้อ
จำนวน1ลูกครับเวลาเที่ยงคืน5นาที บริเวณหน้าตู้ ATM ธนาคารธกสหมู่1ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร่องจังหวัดนราธิวาส
ขึ้นเวทีได้
5 ครับอำเภอศรีสาคร
ตัวเปิดมันมองเห็นได้ยิงหัวเด้
จำนวน1ลูกครับ ราคาเวลาประมาณเที่ยงคืน30นาทีบริเวณตู้ ATM หน้าอบต.ตะมะยุงบ้านหนองหงหมู่3ตำบลตะมะยุงอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสส่วนที่จังหวัดยะลามีเสียงระเบิดดังขึ้น3จุดแต่ช่วง
แซ่บ
มันเลยครับกับถอยเนาะ
5:56 นะครับ เหตุเกิดเหตุเผายางรถยนต์ในพื้นที่บ้านเนียงหมู่4ตำบลเปาะเซ็ง
มันเบิดได้สามคนเฮานี่
นะครับอำเภอเมืองยะลา
น้ำปลาแดกที่แซ่บกว่า
บนถนนสาย
อืมบ่ได้แซ่บกว่า
409 ก่อนถึงสามแยกบ้านเนียง 300 เมตร
ปลาแดกกุ้ง มัน บ่แซ่บ
ต่อมาเวลาประมาณเที่ยงคืน 53นาที
ปลาแดกผงมันออกแบบหวาน
แม่น
เกิดการระเบิดขึ้นที่ตู้
เห็นกระดอก
ๆปลาแดกมันสิตุ้งๆเลยครับ
ATM นะครับภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านบุดีอำเภอเมืองยะลาและก็ได้รับแจ้งเหตุเกิดระเบิดที่ตู้ ATM ภายในปั๊มน้ำมันพื้นที่อำเภอกาบังยะลาที่จังหวัดปัตตานีครับเวลาเที่ยงคืน15นาทีระเบิดตู้ ATM ของธนาคารอิสลามพื้นที่ตำบลปูยุทธนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีทั้งนี้ครับ
แป๊บอยู่ในเฮือนอยู่หน้าเลยเนาะ
เมื่อวานนี้ 31สิงหา2568
ไปโลด
19 บาทมีอยู่3อย่างเจ้าให้พี่น้องเอาไปใส่กันแบบตาม
เบิ่งมันดีกว่า
คิวบ่ได้
ตอนนะครับ
อืม
บ่ว่าจะเป็นครีม
น้อง
คือสิแซ่บ
บำรุงผิวหน้านะครับเซรั่มบำรุงผิวหน้ารวมทั้งเซรั่ม
บ่าวเพื่องบ่ได้กินตำบักหุ่งแต่เฮิงเลย บ่าวเพื่อง ว่าอยู่เดิมมันไปเอาหุ่งมันตำ
กันแดดเป็นว่าจังสันนะครับเอาฝากไว้กันแล้วกันสำหรับพี่น้องปองปายอยากที่
กินตำมาเพิ่นกิน
อืมบอกปาก
ได้
ออกไป
พักยัง
บอก
นาตรง
อันนั้นน้ำมันบ่เบิ้น
มาหรือว่าอยากที่ได้
ฮะ
เขาอีตู่บ่เฮืองบ่เนี่ย
ผลิตภัณฑ์สำหรับ
ผักบุรพาเอา
หัน
เกษตรกรแท้ของ
มาแต่พุ่นอะ
มาแต่
แท้นะครับต้อง
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายกินบักกะบอบ
บุญมาบานโกบุญมาทุกตอนบุญมาซุปเปอร์ชั่ว
บ่าวหยัง อ้าวเจ้าซื้อนี่นะเจ้า
พี่น้องเกษตรกร
เรื่อง
ใส่แล้วประทับอกประทับใจเป็นว่าจังสันนะครับอยากได้สินค้ามีหลายช่องทางให้เลือก
เออสิเพื่องเนาะกินกับบ่าวเพื่องบ่าวเพื่อง <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง
คำ
ร่อน
ครับ
ใหญ่เลย
มะกกอยู่
ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า TikTok นะครับผู้ใดบอกว่าแต่สิสั่งทาง
คือขนาดเว้ย
Shopee ได้ลงที่เวลาโพสต์ในเพจ